และเราต้องต่อแถวไปชดใช้กรรมในแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยเช่น ปีนต้นงิ้ว หรือจะต้องตบกระทะทองแดง หรือบลาบลาบลา แล้ว พี่ลองท่อนนี้ฟังนะครับ บอกหน่อยว่าฉันต้องพยายามอีกนานแค่ไหน แล้วฟังก่อน ในห้างหมักเสี่ยวจิตรูดมาทำไมก่อน มันมีบัตรคิวแต่ละจุดพี่ไปสำรวจมาแล้วเลิศ ที่ปังเลิศ คือหนูจะถามว่า ในกรณีนี้ถ้าเราทำไม่เป็น เราสามารถให้ท่านยมเนี่ยสาธิตให้ดูได้ไหม ถ้าเราเป็นคิวเบอร์หนึ่ง บอกท่านจ๋า ท่านลองปีนให้ดูสักทีหนึ่งก่อนเลยจะทำให้ทำตามอะไรเงี้ยได้ไหม ถ้าเราทำไม่เป็นเราทำผิดอ่ะ ถ้าเราไปทำอย่างเหยียบผิดแล้วก้านต้นงิ้วมันหักอ่ะทำยังไงอ่ะ ถ้าในโปรเจคเตอร์ฉายให้ดูโอ้โหไฮเทค ฉันเกลียดคำว่าโปรเจคเตอร์ ขอ3ท่าหน่อยครับ แล้วถ้า สมมุติว่า เราลงไปปุ๊บใช่ไหมเราเจอเพื่อนเลย สมมติเจอต่อไม่ต้องสมมติหรอกเจออยู่แล้ว ผมขึ้นสวรรค์อย่างเดียวนายฮะอย่าพูดไป เขาให้สแกน QR code ดูวิธีทำก่อนโอ้โหล้ำไปอีก คือมี Wi-Fi ใช่ไหมนรกมี Wi-Fi ใช่ไหมชื่ออะไร Help Help 4G หรือ Help 5G และเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเราร้องเพลงตรงคีย์กับไม่ตรงคีย์ก็ ลองฟังดูก่อนแล้วพยายามจับคีย์ให้ถูกกับหูต้องดีด้วยนะคนจะร้องเพลงได้หูต้องดีด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงคีย์อ่ะเราจะร้องแบบผิดโน้ตอ่ะเข้าใจปะ มันจะผิดโน้ตมันจะไม่เหมือนกับที่คนอื่นต้นฉบับร้องเอาไว้ ลองเทียบดู ประมาณนี้ เอ้ยอะไรก็ผิด 8G Help me Help me please ต้องดังในนั้นน่ะ เขากรีด ด่านปีนต้นงิ้วเสียงดังนั้นน่ะใช่เสียงดังสิครับไปกรีดกันน่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ต้นไม้อะมักจะมีพวกกิ้งก่าหรือสัตว์เลื้อยคลานอยู่ ขอเสน่ห์ลูกทุ่งค่ะพี่ชามบอก เสน่ห์ลูก <coughs> เสน่ห์ลูกทุ่งนั้นมีมนต์ขลัง ยินเสียงขลุ่ยดัง พลิ้วลมพัดมา ชายทุ่ง เด็กขี่หลังควาย ผ้าเข้ามา คาดพุงร้อนอ่ะ ขอบคุณครับ พี่พกไมค์ลงบนด้วยสิตก ยมบาลเป็นแฟนคลับเผื่อได้ บั่นทอนความผิด เออก็จริงนะร้องเพลงอะไรร้องเพลงอะไร ร้องเพลงอะไรในนรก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 มันร้อนจริงๆโยมานก็หล่อลากดิน อะไรอย่างเงี้ยเหรอ โยมบาลเจ้าขา พี่ไรอันฝึกร้องเสียงสูงไงคะพี่ชายหนูฝากถามค่ะเขาร้องเสียงสูงไม่ได้ เสียงสูงอ่ะต้องฝึกนะ ไม่งั้นในงั้นต้องมีพี่ลิงดำเนินรายการเอ้าก็แปลว่าคุณลิงก็ตกไปด้วยสิตายแล้วเจอคนดัง เลยแล้วพี่ลิงคือยม คือท่านยมใช่ไหม เสียงสูงอะพูดถึงเสียงสูงต้องฝึก เพราะว่าคือบางคนฝึก แล้วอั้นอยู่นี้เลยอั้นอยู่นี้เลย เดี๋ยวปะอั้นอยู่อย่างนี้อั้นที่คอ คือต้องเปิด ไม่เปิดก็หนีบคอเช่นอี อี หรืออะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ก็หลบไปเลยถ้าขึ้นไม่ได้จริงก็หลบไปเลยหลบไปได้อีกเสียงหลบคืออะไรเสียงหลบคือเสียงที่ อย่างเงี้ย เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด นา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 บอกหน่อยว่าฉันทำได้แค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย เราไปกันต่อในเรื่องของนรก อย่างสมมติว่า บอกว่าท่านโยมครับไหนๆผมก็มีโอกาสตายแล้วผมมีโอกาสตายครั้งเดียว นะฮะ การตายครั้งนี้ ก่อนที่ถึงคิวผมที่จะโดนทำโทษเนี่ย ผมขอขึ้นไปเชยชมสวรรค์ ขึ้นไปเชยชมสวรรค์ อ่ะท่านโยมบอกว่าเฮ้ย อ่ะได้ เสียงสูงมาตั้งแต่เกิดแล้วลงไงแม่ตบกระบาล ตบตั้งแต่เกิดเลยเหรอแม่โหดไปป่ะ อันซ้อมคอนเสิร์ตเมื่อไหร่ ก็ซ้อมเล่นอยู่เรื่อยๆครับ ทีนี้เสียค่าตั๋วด้วยเหรอ เสียค่าตั๋วขึ้นด้วยเหรอ โอ้ย นี่จะเก็บตังค์บำรุงเหรอไม่บำรุงวัดเหรอ คนเข้ามาดูใหม่นะครับปฏิพอด้วยครับคนเข้ามาดูใหม่คือเรากำลัง จินตนาการ ถึงเรื่องว่า ถ้า เราตายเราตุย ถ้าร้องลูกทุ่งแล้วหลบนี่ผิดไหมครับ แต่ว่าอย่าหลบ เยอะ อย่าหลบเป็นแบบประโยคอะหลบเป็นคำๆเอา ผู้ชายนะสำหรับผู้ชายนะ ถ้าหนูได้อยู่สวรรค์แล้วร้องลูกทุ่ง อะไรเนี่ยถ้าได้หนูได้ขึ้นสวรรค์อยู่แล้วลูกร้องเพราะทำแม่หนูก็ทำความ ดีไม่ดีด้วยน้องจ้อนคืออะไรพี่คือเห็นไหมคือคนงงคือจ้อนเนี่ยมันเป็นตัวละครสมมุติที่พี่แต่งขึ้นมาในเวลาไปงานคอนเสิร์ตใช่ตอนนี้เป็น2 EP แล้วซึ่งชีวิตของจ้อนเนี่ยมันจะตรงกับเพลงที่พี่ร้องในแต่ละครั้งนั้นๆเข้าใจปะเช่น จ้อนเนี่ยไปพบรักกับสาวคนนึงมาจ้อนเลยกลายเป็นคนแบกรักและเพลงคนแบกรักเนี่ยก็จะขึ้นมาแบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที อะไรเงี้ย คิดว่าไรอันเป็นคนดีไหมไม่ดีครับ ดีบ้างไม่ดีบ้าง แล้วแต่ว่าน้ำตาตกบ้าง อ่ะถ้าสมมติว่า อันไหน ลองจินตนาการถึงเรื่องขึ้นสวรรค์หน่อย เรื่องขึ้นสวรรค์เนี่ย พูดถึงเรื่องขึ้นสวรรค์เนี่ย ถ้าสมมติ เราขึ้นสวรรค์ปุ๊บ ไปเจอพวก นางฟ้านางสวรรค์เจอพวกเทวดา แล้วถามว่าท่านจ๋า ทำไมท่านต้องมีวงแหวนอยู่บนหัวเหมือนซึนหงอคงด้วย อ่ะ งงอะสิ เทวดาจะมีวงแหวนสีทองอยู่บนนี้ ซึนหงอคงเป็นลิง ซึ่งลิงซึนหงอคงเนี่ยจะมี สีทองรัดหัวอยู่งี้อ้าวถามว่าท่านจ๋าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะ แม่เลยบอกว่าหลวงพ่อห้ามจนแม่จะเพิ่งขอเต้นหนูกำลังนี่อยู่ ถ้าพี่แล้วจะหลอกขนาดนี้หนูยอมตายขยับพึ่ง ไว้ตายพร้อมห้ามพูดคำว่านี่พูดคำว่าตุย400,000 ใจแล้ววันนี้ครับขอบคุณมากครับ มาต่อ ถ้าเราอยู่บน สวรรค์ และสมมติเราไปเหยียบก้อนเมฆที่เป็นของมนุษย์อ่ะเราจะตกลงไปไหมปึ๊บไปอย่างนี้ นะ และอย่างสมมติผู้ใหญ่ชอบพูดว่า ฝนตกเนี่ยเป็นเพราะเทวดา ปัสสาวะ ลงมา แล้วถ้าเกิดว่าหนูอยากแกล้งเพื่อนนะสมมติหนูตุยก่อนเพื่อนอยากแกล้งเพื่อนหนูก็เลยฉี่ หนูก็เลยปัสสาวะลงที่หลังคาบ้านหลังนั้นหลังเดียวจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหมคนถ่ายคลิปลงโอ้ยบ้านนี้ฝนตกอยู่บ้านเดียว ใครจะรู้ ลงทันที ไปปะ สงสัยวันนี้เติมน้ำตาลเยอะไปหน่อย ดีดดีด แล้วบางคนเอาน้ำฝน มาใช้นะ เออใช่ ต่างจังหวัดเขาจะเอาดองไม่ใช่ดองเอาเก็บไว้ในโอ่งใหญ่ๆใช่ไหม เออ ทุกคนคิดตามหนูดิ อย่างสายรุ้งอ่ะ สายรุ้ง เมื่อก่อนตอนประกวดใหม่ๆหนูพูดเก่งงี้มันไม่เก่งงี้หรอกแม่หนูก็ต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อไปแต่จริงๆหนูไม่ได้เลียนแบบใครเป็นตัวเองซึ่งหนูคลายแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็รีแลกซ์มากขึ้นแล้วก็นู่นนั่น ตกนรกดีกว่าเพื่อนเยอะดี จริงงั้นเราลงมาดีกว่าลงมาถามข้างล่างว่า คิดลึกจังแม่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องที่คนคิดไปเรื่อยเข้าใจปะคิดไปเรื่อย ไม่ได้คิดลึกคิดไปเรื่อย เขาเรียกว่าคนมีจินตนาการสูงเกินไป เนาะ ทุกคนจ๋า ถ้า นี่คำถามนะถ้าทุกคน ต้อง ลงไปขอขอบคุณครับ ลงไป The Hell ข้างล่าง แล้วเกิดว่าหิว เราสามารถยืมกระทะทองแดงเนี่ย ทำกับข้าวได้ไหม วันนี้เหมือนมาเลี้ยงเด็ก3 ขวบในไลฟ์ เรื่องจริงอ้าวทุกคนอ่ะ ไม่มีใครคิดเหมือนหนูก็หนูไม่เหมือนคนอื่นไง เสียค่าเช่ากระทะด้วยเหรอแม่ เอามาทอดไข่ เออ อ้าวสมมติว่าอะสมมติสิงโต นั่นถึงตัวเอาไก่ดีกว่าไก่ไปกินไส้เดือน ไก่บาปแล้วเพราะไปฆ่าไส้เดือน คือพี่ทำเมนูอะไร ต้มยำสิงโตเหรอโหโคตรเหนียวเลยเอารู้ได้ไงว่าเหนียวไม่เคยกินสิงโต ไก่เนี่ยฆ่าไส้เดือนและไก่ตกนรก และในนรกหิวมากเลย คนในนรกที่ตกไปก็บอกว่า ท่านโยมจ๋า เรามีไก่ตัวนี้ถวายให้ช่วยผัดเผ็ดให้เราหน่อยเถอะกระทะทองแดงน้ำก็เดือดแล้ว ท่านโยมก็เลยจำใจต้องทำการ ปลิดชีพไก่ ปลิดชีพไก่ อะไรอะ น่าจะมีพี่แก๊ปส่งลงไปก่อน อ้าวแก๊ปก็ลงมาด้วยเหรอ ดีเลยแก๊ป ท่านยมก็เลยต้องทำบาป โดยการ ปลิดชีพไก่ คำถามมีอยู่ว่า แล้วท่านยม จะตกนรกอีกรอบไหมเพราะว่า ปิดชีพไก่ เดี๋ยวแล้วอันเถอะไม่ต้องร้องเพลง <laughs> ปีนต้นงิ้วเป็นแผลก็ติดต่อหมอในนั้นใช่เพราะต้องมีหมอที่ลงมาอยู่กับเราด้วยไงอ้าวสมมติปีนโดนทิ่มโอ๊ยทะลุมือไปอย่างนี้เลยทะลุมืออย่างนี้เลย หมอพยาบาลพยาบาลพยาบาลกำลังลงกระทะอยู่ขอยกเวลาส่วนตัวค่ะมีคนบาดเจ็บจากต้นงิ้วค่ะ โดดลงมาก็ต้องมาช่วย ถูกไหม เดี๋ยวบอกกูจะบ้าตาย อ้าวถูกไหมล่ะขอบคุณผอ.นะครับประเด็นคือต้องทำยังไงให้เป็นท่านยมอยากเป็นใช่ไหม เราอยากแบบว่าเฮ้ยอย่าพูดมากเดี๋ยวเอา ตีศูนย์ทิ่ม อะไรนะ ไปใช้ท่านยมทำไก่ทำไมไม่ทำเองเพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจะใช้กระทะเขาต้องมีค่าเช่าก็เลยให้เขาทำให้ไง สวรรค์ก็เหงาสิแบบนี้เพราะงั้นก็เรียนเชิญท่านลงมา เรียนเชิญท่านลงมาบินกันลงมา แล้วโลกของท่านยมมีนรกอีกทีไหมนั่นน่ะสิ อย่าไปรวมตัวกันนะเดี๋ยวนรกแตก พี่ ทำไมนะเพราะท่านยม พี่ว่าไม่นะท่านยมทำอยู่เพื่อรอดเพราะเป็นนะ อ้าวแล้วชีวิตของไก่ตัวนั้นล่ะ ชีวิตของไก่ตัวนั้นล่ะ ท่านยอมแล้วส่งกลับโลกมนุษย์เถอะใช่เพราะเราเป็นคนเรื่องมาก ส่งกลับมาเลย